เรื่องย่อละครเรื่องฟ้าพยับ อี พี ที่ เจ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า แสวงรับบทโดยชนะพล สัตยา ใช้อาคมกำจัดธงที่รับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลไม่สำเร็จ เด่นรับบทโดยอัครรัตน์ จิตตศิริ จึงคิดวางแผนแอบวางระเบิดในร้านของยาหยีที่รับบทโดยจิดาภา วัชรสินาพร เพื่อกำจัดธง ฝ่ายแกว่นที่รับบทโดยสุรจิต บุญญานนท์ ก็ได้รับสารจากเสือหาญที่รับบทโดยจตุรงค์ โกลิมาศ ให้ช่วยวางแผนจัดการแสวง เสือหาญบุกไปฆ่าแสวงที่เหมืองสินสยามในระหว่างต่อสู้กัน แสวงกำลังเพลี่ยงพล้ำ พอตาที่รับบทโดยธัญวีร์ ชุณหสวัสดิกุล ที่แอบดูอยู่ห่างๆ เห็นว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นโอกาสที่จะกำจัดแสวงได้ แต่เธอก็กลับลังเลใจที่จะฆ่าเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมได้ในละครเรื่องฟ้าพยับ อี พี ที่ เจ็ด ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ รับชมสดทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions Now